มันตอนนั้นจ้ะ
คนละฝั่งเด็กหนึ่งสองนู่น
พี่เพิ่มพี่เพิ่ม
เฮ้ยไม่ลงหรอกกูกัด เดี๋ยว
ตีกันเองเนี่ยเชื่อกูดิ
มึงไม่ไปไหนครับอยู่เนี่ยแหละ ดึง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  เฮ้ย
ไม่ใช่มั้งเลย
ไปเลย
มันไม่ใช่อย่างนี้ที่ถ่ายตอนนั้น
มึงที่หนึ่งอ่ะ
เออทำได้วะ แกไปเดี๋ยว
เที่ยว
เดี๋ยว
โดดที
เดี๋ยวกูข่าวค้างไอ้เหี้ยมึงจะไปแกล้ง
โอ้ย พุ่งเหลาอุ้ยมันรู้สึกว่า ได้
มึงเงิน
มึงจะแกล้ง
ปิงดิ เฮ้ยเริ่มได้เลยเริ่มได้เลย
แล้วแม่ ไม่ได้ว่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มกูเริ่มแล้วเริ่มจะว่าแล้ว
กูไม่กล้าโดดกูกลัวมันอยู่ที่เดิม
ลงลงนี่นะ
กลับหน้ากูไปได้แล้ว
หน้า
เออกูกูกลัว
ตามหลังกูไม่ได้
โดดหน้า
มันโดดอยู่ที่เดิมอ่ะ
ตีลองนี้เหี้ยแม่งจะได้วะ
ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใส่ไอ้เหี้ย
ไอ้ทีบ้าไอ้ทีบ้า
เฮ้ยเออตีกันหน้าดิ
โอ้โหเอ้ย ลงไปจับหน้าดิไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้
อะไรวะ
ไอ้
ไอ้ทีเนี่ยถามเลยเถอะ
กูตีไปเหี้ยเอกดิ กูไม่ตีไม่มีใคร
เอาตีไม่ได้ไง
มันไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้หรอกมัน
มันม้วนยาก
เริ่มได้เริ่มได้
เฮ้ยไม่ได้ มันต้อง
ลองดิลองดิ
มันไม่ได้หรอกใคร
เพื่อเพื่อนมา
เฮ้ย
มันต้องแบบเป็นกระดาน
กินยังไง
ขอโดดแบบเป็นกลุ่มไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มึงไม่ต้องกลับ
นี่ยังไง
กิ๊กกิ๊กกิ๊กขอโดดแบบเป็นกลุ่มไม่ได้เหรอ
โอ้ยเหี้ยยิ่งไม่ทำได้
ขอโดดแบบเป็นกลุ่มไม่ได้เหรอ
มันต้องกระดาน
ตาย
โดดทีเดียวแบบเป็นกลุ่มเลย
เลย
เฮ้ย
ต้องไปเรื่อยเลย
โดนเป็นกลุ่มนะ มากอดคอโดดอ่ะ
โอ้โหจมจะตายหมดเนี่ยกอดคอกันเลยจ้ะ
โอ้ยชิบหายมึงดูไม้นี่มึงนี้เหี้ยมือนะ
เลื่อนเลื่อนมาเลื่อนเลื่อนทิ้งไม่หมด
เฮ้ยไม่ใช่ปั่นจะตาย
นะ
มันต้องเป็นกระดานสปริงเว้ยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกอดคอกันโดดเลยทีเนี้ย
ขอโดดติดตัวเราด้วยไอ้พุ่งเหล่าแข่งไว้แข่งกันเลยดีกว่า
เฮ้ยหาใครวะ
ทุกคนเลย โนบดี มาไอ้เพิ่มโดดไป
กูจะแก้ปะ
ไอ้เอกดิ
โอ้ยเฮียเพิ่มไปนู่นที่อยู่นี่
เฮ้ยได้โดโก โดดแบบอัปปีกว่าชาวบ้านเฮ้ย ไม่เอามึงยึดแท่นกูไอ้สัตว์
แต่ขาเดียวนะอีกแย่งแย่งแย่ง ไม่มีใครแกล้งมันอ่ะ อ๋อแจ๊บ
เดี๋ยวลงน้ำเป็นไพ่เกาะเต็มเลย
เอ๊ะถ่ายแจ๊บดี
ไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บ
แจ๊บมีช็อตเด็ด
มึงด้วยแจ๊บแจ๊บแหน่ต่อขา
เฮ้ย โอ้โห เริ่ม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 
เจอไปหัวใจตัด
ไอ้เหี้ยหายใจไม่ทันเลยสัตว์ กระโดดทีมได้เอง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ดีนะเขาจะมือ
เหี้ยตายอย่างคนเลยแจ๊บ
เฮ้ยน้ำมันยุบลงนี่หว่าแข่งกันเถอะ
อันนูไม่รู้เป็นอะไร
หลายๆคนเนี่ยเฮ้ยแบบต่อแถวโดนเลย
น้ำมายุบลงไปไหนกินเข้าไป เออโดนมาว่ายน้ำยุ่งกันอ่ะ
เออไอ้เหี้ยกินแล้วจุก
มา
มามามา
เฮ้ยมาว่ายน้ำยุ่งกันมา
เฮ้ยกินนะ เอาดิมาต่อแถวเลยเนี่ย
ไปน้ำไปไหนนู่นอ่ะแผลน่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอาเกตเอาเกตไหนดีวะ
ไหนไหน ตายแล้วมึงไอ้เหี้ย
ไข่แตกเลยนะเนี่ยลงไปอย่างเงี้ยไม่ต้องทำไทยเลย
เฮ้ยขึ้นมาตรงนี้เลยเฮ้ย ขึ้นจากนี้
มึง เก่งไอ้เจ๊
เดี๋ยว กิ๊ก
มึงผลักมันตอไม้ก็ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาสักทีดิ มาที่มาสลับเลยกิ๊กสลับ
จับพี่นะ
โอเค
กี่โมงไอ้
เมื่อยกูมากเลย
ดูดิไก่เดียว
เฮ้ยจะได้ว่ายแม่น้ำอ่ะ
อยากกินน้ำอะไรอีกอะเฮ้ยเหนื่อย
เอาย่างแบง
มามาเฮ้ยพร้อมยัง
พร้อม
เอกเร็ว
เหนื่อยจะตายอยู่แล้วพอ
ไปถึงไหนเนี่ยนี่น่ะแผลเนี้ย
โอ้ย
ตุ้มตุ้มตุ้มเลยมา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย ไอ้ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยขนมไม่เกาะ ขนมไม่เกาะ
เอ๋ไม่เล่นเลยไม่ก่อน
ขนมไม่เกาะเฮ้ย
ไอ้เอกไปไหนอ่ะ
ยาศึก โดดไปโดดไปขนมไม่เกาะ
โอ้ยเจ็บคือตังก็ของ
เฮ้ยขนมไม่เกาะไอ้
ไอ้กิ๊กเป็นเหี้ยอะไรมึง
เออแล้วมัน ได้เผายางก่อนอ่ะ
ไอ้เชี่ยลื่นว่ะ
เฮ้ยขาดใจตาย โอ้ยเหี้ยทำไงให้น้ำตก
เหี้ยแข็งอ่ะแล้วมึง